สวัสดีครับผมนายวรินทร์ทองขาวนายอำเภอนาทวีวันนี้ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่อำเภอนาทวีได้มีความประสบความสำเร็จในการขับเคลื่อนโครงการธนาคารขยะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับหนึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหนึ่งธนาคารขยะภายใต้นโยบายของกระทรวงมหาดไทยขับเคลื่อนการจัดตั้งธนาคารขยะ Recycle Waste Bank ซึ่งจะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับช่วยกันลดปริมาณขยะโดยการคัดแยกขยะให้ถูกต้องเกิดเป็นขยะที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ให้กลับมาสู่ชุมชนนะครับเป็นระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนในอำเภอนาทวีมีการจัดตั้งธนาคารขยะทั้ง สิบเอ็ด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในปี งบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อำเภอนาทวีได้คัดเลือกให้เทศบาลตำบลนาทวีนอกและธนาคารขยะหมู่ที่เก้าบ้านซองเหนือเป็นธนาคารขยะต้นแบบระดับอำเภอ ธนาคารขยะหมู่ที่เก้าบ้านซองเหนือเกิดขึ้นจากการก่อตั้งธนาคารบุญซึ่งเป็นโครงการที่ให้ประชาชนนำขยะรีไซเคิลมามอบและบริจาคเงินรายได้ให้กับมัสยิดเพื่อใช้ในด้านสาธารณประโยชน์ต่างๆโดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกองทุนหลักประกันสุขภาพของเทศบาลตำบลนาทวีนอก หลังจากนั้นได้ยกเลิกการดำเนินการ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ต่อมาผู้นำและประชาชนเห็นว่าสถานการณ์ขยะในหมู่บ้านมีปริมาณมากเทศบาลตำบลนาทวีนอกเล็งเห็นถึงประโยชน์ที่จะจัดตั้งธนาคารขยะหมู่บ้านให้เกิดขึ้นเพื่อเป็นการนำรายได้แก่ชุมชนและเห็นคุณค่าของขยะรีไซเคิลจึงได้ร่วมกันกับผู้นำชุมชนประชาชนในพื้นที่และส่วนที่เกี่ยวข้องโดยมีกองทุนธนาคารขยะเป็นพี่เลี้ยงจนเกิดการจัดตั้งธนาคารขยะหมู่ที่เก้าบ้านซองเหนือเมื่อวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยในระยะแรกมีการประชาสัมพันธ์เชิงรุกให้ประชาชนได้ตระหนักว่า หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้หมู่บ้านมีสิ่งแวดล้อมที่ดีได้อย่างยั่งยืนนั้นคือการแยกขยะให้ถูกต้องและนำมาใช้ ประโยชน์ในชุมชนหรือหมู่บ้านของตนเอง ปัจจุบันธนาคารขยะหมู่ที่เก้าบ้านซองเหนือในเขตเทศบาลตำบลนาทวีนอก อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลามีสมาชิกจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบคนมีการรับซื้อขยะรีไซเคิลทุกเดือนเดือนละหนึ่งครั้งในวันที่มีการประชุมของหมู่บ้านมีการขายขยะเฉลี่ยต่อเดือนประมาณหนึ่งร้อยกิโลกรัมรายได้เฉลี่ยต่อเดือนประมาณห้าร้อยบาท นี่เป็นแค่ส่วนเล็กๆที่ได้ดำเนินการ หนึ่งหมู่บ้านในหนึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการขยะในรูปแบบธนาคารขยะสำหรับรายละเอียดต่างๆและขั้นตอนในการดำเนินการของการจัดการธนาคารขยะขออนุญาตให้คุณวรเดชหวังนะครับประธานธนาคารขยะหมู่ที่เก้าบ้านซองเหนือเทศบาลตำบลนาทวีนอกอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาได้เพิ่มเติมขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมนายวรเดช อาหวังผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้าตำบลนาทวีอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา ในฐานะประธานธนาคารขยะหมู่ที่เก้าบ้านซองเหนือ ขออนุญาตนำเรียนขั้นตอน การจัดการขยะการรับซื้อขยะของธนาคาร โดยสมาชิกนำขยะมาที่จุดเริ่มต้น ในการชั่งน้ำหนัก จากนั้นนำใบบันทึกน้ำหนักของขยะมาให้กรรมการคำนวณจำนวนเงิน และบันทึกรายการแต่ละคนลงบนสมุดบันทึกและลงระบบคอมพิวเตอร์ต่อไป ปัจจัยความสำเร็จของธนาคารหมู่ที่เก้าบ้านซองเหนือเกิดจากยุทธศาสตร์การบริหารจัดการของผู้บริหารท้องถิ่น ร่วมกับผู้นำหมู่บ้านภายใต้แนวคิดปลูกจิตใต้สำนึกแยกขยะก่อนทิ้ง ขยะมีค่ารักษาสิ่งแวดล้อม บ้านซองเหนือหมู่ที่เก้าตำบลนาทวีอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาเป็นหมู่บ้านเข้มแข็งผู้นำหมู่บ้านรวมถึงประชาชนมีจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อมจึงเป็นสิ่งสำคัญในการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางอีกทั้งสวัสดิการที่ชุมชนจะได้รับทำให้ประชาชนมีแรงจูงใจในการแยกขยะอย่างต่อเนื่องและได้ส่งผลให้หมู่ที่เก้าบ้านซองเหนือตำบลนาทวีอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานั้นได้รับรางวัลต่างๆด้านความสะอาดและเป็นหมู่บ้านปลอดโรคไข้เลือดออกการจัดตั้งธนาคารขยะมีประโยชน์ในการจัดการขยะคือ การลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในการเก็บขยะเพื่อไปกำจัดณสถานที่กำจัดขยะปลายทาง กล่าวคือปัจจุบันธนาคารขยะหมู่ที่เก้าบ้านซองเหนือ สามารถขายขยะรีไซเคิลและลดขยะ ที่ต้องไปกำจัดปลายทางในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยสิบเอ็ดจุดสามสิบ กิโลกรัม รวมเป็นเงินในการขายขยะทั้งสิ้น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และมีประโยชน์ในด้านสิ่งแวดล้อมคือ ลดจำนวนขยะที่ต้องส่งไปกำจัดส่งผลให้ลดการเกิดมลภาวะจากก๊าซเรือนกระจกในกระบวนการกำจัดขยะปลายทางการขับเคลื่อนธนาคารขยะสู่ความยั่งยืนเป็นรูปธรรมและเกิดขึ้นได้นั้นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนสร้างจิตใต้สำนึกในทุกภาคส่วนตระหนักถึงการแยกขยะที่ต้นทางรวมถึงประโยชน์ที่จะได้รับในการคัดแยกขยะ ธนาคารขยะหมู่ที่เก้าบ้านทองเหนือ ให้ความสำคัญในการคัดแยกขยะที่ต้นทางมีการนำขยะกลับมาหมุนเวียนสร้างรายได้ให้กับสมาชิกในหมู่บ้าน ธนาคารขยะหมู่ที่เก้าบ้านทองเหนือตำบลนาทวีอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาจึงเป็นต้นแบบธนาคารขยะของอำเภอนาทวี เพื่อต่อยอดให้กับหมู่บ้านอื่นๆในอำเภอนาทวีได้มีการบริหารจัดการขยะในรูปแบบธนาคารขยะและส่งเสริมให้เกิดการจัดการสิ่งแวดล้อมที่ดีในชุมชนของตนเองต่อไปขอบคุณครับ